บทที่27 จางหยานยกนิ้วโป้งให้กับกู้เซียง เธอนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะดึงสติกลับมา ด้วยประสบการณ์ของจางหยาน เขารู้ว่าสองคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ รู้ด้วยว่าวิธีแบบนี้กระจอกเหลือเกิน กู้เซียงในชาติที่แล้วไม่เคยเข้าใจความคิดของเหลียงจี้ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ เสียแรงที่เขาเคยได้รับรางวัลด้านการแสดง ไม่คิดว่าจะใช้เรื่องวาบหวิวเร้าอารมณ์มาแข่งแบบนี้ ทั้งที่ไม่ใช่ดาราหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการด้วยซ้ำ แม่เจ้า เซียงเซียงเธอเล่นได้ดีมาก เจียงลี่ลี่ยกนิ้วโป้งให้เธออีกคน ฉันน้ำตาไหลตามเลย ตอนแรกก็นึกสงสารอยู่แล้ว แต่พอได้อ่านตอนจบก็ยิ่งสะเทือนใจเข้าไปอีก แบบนี้ต้องขอให้นักเขียนแก้ตอนจบแล้วแหละ เหวินหลิงหยูที่เพิ่งออกจากภวังค์แอบชมคู่พระนางที่อุตส่าห์สละภาพลักษณ์ของตัวเองมาเล่นฉากเร่าร้อนให้ แสดงได้ดีมาก เฉียวอิ่งฉิงยิ้มอย่างพอพึงพอใจ แม้จะใช้วิธีที่ต่ำตมไปบ้าง แต่ความโด่งดังของกู้เซียงน่ากลัวกว่า ไม่ว่าอะไรเธอก็ยอมทำทั้งนั้น กู้เซียงไม่สนใจว่าเฉียวอิ่งฉิงจะรู้สึกยังไง เพราะตั้งแต่ตอนที่ 25 เป็นต้นไป เฉินเมี่ยวจะได้เข้าฉากมากขึ้นเรื่อยๆ แถมยังต้องแสดงร่วมกับหมิงอ๋องและจูชิงฮวนอีก ฉากเมื่อครู่แทบไม่นับว่าเป็นการแสดงร่วม เนื่องจากตั้งแต่ต้นจนจบ เห็นเพียงเงาของพวกเขาไม่มีการสนทนาใดๆ แต่ฉากนี้จะไม่ใช่แล้วเหวินหลิงหยูนำฉากของกู้เซียงและเฉียวอิ่งฉิงมารวมกัน เนื่องจากถ่ายตอนกลางวัน ฉากต่อไปเกิดขึ้นหลังจากที่เฉินเมี่ยวจับหญิงชู้ได้สำเร็จ นางไม่ได้เข้าไปจัดการพวกเขาในทันที เพราะยังรักสามีอย่างสุดซึ้ง แต่คิดจะสั่งสอนหญิงหน้าไม่อายที่มายั่วยวนสามีให้รู้สึกผิดรู้สึกชอบมากกว่า ในฐานะที่เป็นตัวร้ายจึงคิดจะหาวิธีสกปรกสารพัดจนนำพาตัวเองถลำลึกลงไปเรื่อยๆ วิธีการของเฉินเมี่ยวมีไม่กี่วิธี ทำร้ายด้วยวาจา ทำร้ายด้วยวัตถุ และทำร้ายด้วยร่างกาย เฉินเมี่ยวกระทำต่อจูชิงฮวนอย่างรุนแรงและตรงไปตรงมา ทั้งตบตี ด่าทอ สุดท้ายก็สั่งให้องครักษ์อย่างเจียงเย่ไปขโมยพรหมจรรย์ของจูชิงฮวน เป็นวิธีที่งี่เง่ามาก เพราะจูชิงฮวนเป็นสนมของฮ่องเต้ ย่อมไม่เหลือพรหมจรรย์อีกแล้ว หากอยากให้นางไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ก็ควรเอาเรื่องการคบชู้สู่ชายไปกราบทูลมากกว่า แต่เพราะเฉินเมี่ยวเป็นตัวร้ายจึงต้องใช้วิธีโง่ๆตามที่ได้รับบทมา เฉินเมี่ยวกับฮองเฮาเป็นญาติห่างๆกัน ตอนอภิเษกสมรสเข้ามาเป็นชายาของหมิงอ๋อง ฮองเฮาในฐานะลูกพี่ลูกน้อง มีส่วนช่วยให้พิธีการทั้งหมดราบรื่น ด้วยเหตุนี้ การที่เฉินเมี่ยวเดินทางเข้าออกวังจึงเป็นเรื่องปกติ พอเข้าวังได้นางก็รีบไปหาจูชิงฮวนและจับตัวเข้าห้องมืด ข่มขู่ให้หวาดกลัวสารพัด ฉากนี้กู้เซียงและเฉียวอิ่งฉิงต้องเผชิญหน้ากัน คนหนึ่งหยิ่งยโส อีกคนฉลาดและน่าสงสาร ทั้งสองมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ดาราเก่าดาวค้างฟ้าในวงการบันเทิง กับดาราหน้าใหม่ที่เข้าถึงจิตวิญญาณของตัวละคร สิ่งที่กู้เซียงแสดงให้ทุกคนเห็นในช่วงที่ผ่านมา ทำให้คนดูไม่อาจคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ในฐานะนางเอก เฉียวอิ่งฉิงให้ความสำคัญกับฉากนี้มาก จะไม่ยอมถูกแย่งความสนใจไปจากคนดูเด็ดขาด แต่แค่ทุกวันนี้ก็ถูกเอาความสวยไปเปรียบเทียบกับกู้เซียงแล้ว มีหรือที่ดาราแถวหน้าอย่างเธอจะยอม จึงฝึกซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้สีหน้าท่าทางสื่อออกมาได้อย่างสมบูรณ์ กู้เซียงตั้งหน้าตั้งตารอฉากนี้เหมือนกัน ไม่ใช่เพราะจะได้ประชันบทบาทกับเฉียวอิ่งฉิง แต่เพราะจะได้ตบแล้วต่างหาก ฉากตบเป็นฉากยอดนิยมของละคร นอกเหนือจากฉากเลิฟซีน ฉากปะทะคารม และฉากต่อสู้ การตบจำเป็นต้องมีเทคนิค ตบยังไงให้น่าดู ตบซ้ำๆยังไงให้ได้ดูดี หลังหย่าร้าง การเงินของกู้เซียงขัดสนมาก จึงต้องกลับไปรับบทงานละครอีกครั้ง แต่ในวงการบันเทิง ดาราที่อับแสงแล้วไม่ต่างอะไรกับหมาตัวหนึ่ง จึงได้เพียงละครครอบครัวที่แสดงแบบขอไปที หากเป็นละครครอบครัวของผู้จัดชื่อดังก็ว่าไปอย่าง เพราะมีชั้นเชิงให้น่าติดตาม แต่ที่เธอได้รับกลับเป็นพวกละครน้ำเน่าประเภทแม่ผัวลูกสะใภ้ ยิ่งตอนนั้นทุกคนให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตา สวยก็ได้เป็นนางเอก ขี้เหร่ก็ได้เป็นตัวร้าย มีอยู่ฉากหนึ่งที่กู้เซียงเล่นเป็นมือที่สาม ต้องถูกภรรยาหลวงที่รับบทโดยนักแสดงอันดับสามตบหน้า แทนที่ฝ่ายนั้นจะตบเธอครั้งเดียว แต่กลับตบรัวๆเกือบ10ครั้ง ตอนแรกกู้เซียงคิดว่าตัวเองแสดงไม่ดี แต่เมื่อเห็นผู้กำกับและทีมงานหัวเราะเยาะราวกับเป็นเรื่องตลก จึงสืบจนรู้จากปากของผู้ช่วยในกองถ่ายว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลัง ซึ่งคนคนนั้นก็คือเฉียวอิ่งฉิง เธอถูกตบจนใบหน้าบวมช้ำทั้งที่เพิ่งจะแท้งลูก ซ้ำยังถูกเอารูปไปประจานในอินเทอร์เน็ต ทำให้โรคซึมเศร้ากำเริบอีกครั้ง ตอนให้สัมภาษณ์ เฉียวอิ่งฉิงตอบเรื่องนี้ว่า นักแสดงควรมีความรับผิดชอบต่ออาชีพ ทั้งการถูกตบ การต้องเสี่ยงอันตราย ทุกอย่างล้วนทำเพื่อคุณภาพของงาน และความรู้สึกของคนดูเป็นหลัก หากรับไม่ได้ก็แสดงว่ายังเป็นมืออาชีพไม่พอ คำพูดประโยคนี้เปลี่ยนกู้เซียงจากผู้ถูกกระทำให้กลายเป็นนักแสดงไร้ความสามารถในทันที แต่เฉียวอิ่งฉิงเหมือนจะลืมไปว่าเธอคือนักแสดงเพียงคนเดียวที่ใช้สแตนด์อินในการเล่นฉากบู๊ทุกครั้ง กู้เซียงวางบทและนวดมือเพื่อเตรียมความพร้อม ปวดมือเหรอ จางหยานถามด้วยความเป็นห่วง กำลังซ้อมตบอยู่ค่ะ จางหยานหยุดหัวเราะ ทำให้หนักๆไปเลย แน่นอนอยู่แล้ว เธอยักคิ้วตอบ ฉากต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น เหลียงจี้กับฉางหยานนั่งจดจ่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ บรรยากาศในกองถ่ายจะตึงเครียดเหมือนทุกครั้งที่คู่พระนางเข้าฉากกับกู้เซียง ซึ่งเหวินหลิงหยูเรียกบรรยากาศนี้ว่าปฏิกิริยาทางเคมีขั้นสุดยอด ภายในห้องที่มืดสลัว สตรีในอาภรณ์หรูหรางดงามนั่งอยู่บนตั๋ง ด้วยบุคลิกน่าเกรงขามอย่างภรรยาหลวง จูชิงฮวนถูกสาวใช้ลากตัวมายืนตรงหน้าเฉินเมี่ยว สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็ยังทำความเคารพตามมารยาท จูชิงฮวน เฉินเมี่ยวลุกขึ้นยืน จูชิงฮวนยังคงยืนนิ่ง จูเจ้าซง เฉินเมี่ยวเรียกอีกครั้งก่อนจะเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าอีกฝ่าย จูชิงฮวนค่อยๆเงยหน้าขึ้น สารเลว เฉินเมี่ยวเงื้องมือแล้วตบอย่างแรง เพี้ย เสียงตบดังสนั่นชัดเจนเสียจนทั้งกองถ่ายตกตะลึง จางหยานซึ่งกำลังดื่มน้ำถึงกับพ่นออกมาด้วยความตกใจ รวมถึงเหวินหลิงหยู ถางลุ่ย เจียงลี่ลี่ เว่ยคุน และเหลียงจี้ก็ตกใจเช่นกัน ใบหน้าฝั่งซ้ายของเฉียวอิ่งฉิงค่อยๆแดงขึ้น แต่กู้เซียงกลับไม่มีท่าทีตื่นตระหนก เหมือนกำลังจมอยู่ในบทบาทโดยสมบูรณ์ เฉินเมี่ยวถลึงตาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด นางแพศยา หน้าไม่อาย กล้าดียังไงมาหลงรักสามีคนอื่น วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้จักผิดชอบชั่วดีเอง หลังจบประโยค เสียงตบที่เด็ดขาดและหนักแน่นก็ดังขึ้นอีกครั้ง หัวใจเหวินหลิงหยูเต้นแรง ตบยังไงให้สวยได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ นี่มันไม่ใช่การแสดงแล้ว แต่เป็นภัยพิบัติมากกว่า จบตอนค่ะ